ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นหลังสื่อจีนเผยอาคารไทยถล่มสร้างโดยรัฐวิสาหกิจจีน สื่อจีนรายงานว่าอาคารที่พังถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวที่บริเวณตอนกลางของประเทศเมียนมา ก่อสร้างโดยรัฐวิสาหกิจจีน โพสต์เกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารดูเหมือนจะถูกลบออกจากบัญชีโซเชียลมีเดียของบริษัทแล้ว เมื่อบ่ายวันที่ 28 กุมภาพันธ์แผ่นดินไหวขนาด 7.7 เกิดขึ้นที่บริเวณตอนกลางของประเทศเมียนมาส่งผลให้ตึกที่กำลังก่อสร้างในกรุงเทพมหานครประเทศไทยพังถล่ม สื่อจีนเค้กซินรายงานว่าโครงการนี้ได้รับรางวัลจากรัฐบาลจีนและบริษัทร่วมทุนอิตาลีไทย ส่วนการก่อสร้างอาคารดำเนินการโดยรัฐบาลจีนและโครงการเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วประมาณ 30% บริษัทของรัฐจีนโพสต์บนโซเชียลมีเดียว่าอาคารนี้เป็นอาคารสูงแห่งแรกในต่างประเทศของบริษัทและโครงสร้างหลักของอาคารได้รับการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อปลายเดือนมีนาคมของปีที่แล้วแต่ยังไม่ได้รับการยืนยันและเชื่อว่าโพสต์นี้ถูกลบไปแล้ว ความคิดเห็นบนโซเชียลมีเดีย โพสต์ทั้งหมดถูกลบไปในช่วงข้ามคืนและพวกเขาคงกำลังทำอะไรที่น่าสงสัยอยู่ ความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่น ความคิดเห็นแรก เรื่องนี้ไม่น่าแปลกใจเนื่องจากพวกเขาไม่ได้ใช้โครงเหล็กแต่จะใช้อิฐเรียงซ้อนกันใช้ปูนซีเมนต์ให้น้อยที่สุดและเก็บทรายจากทะเลโดยไม่นำเกลือออกแล้วนำมาใช้ตามที่เป็นอยู่และนี่ไม่ใช่วิธีการก่อสร้างแบบตัดมุมหากเกิดแผ่นดินไหวขนาดนี้ ใกล้ชายแดนระหว่างมณฑลหูหนานและกวางตุ้งความเสียหายคงจะไม่สามารถประเมินค่าได้ ความคิดเห็นต่อมา เราขออธิษฐานให้ดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปสู่สวรรค์ไม่ชัดเจนว่าปัญหาอยู่ที่การออกแบบของลูกค้าหรือการก่อสร้างของผู้รับเหมา แต่ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าโครงสร้างนั้นอยู่ในสภาพที่เปราะบางอย่างยิ่งหากเกิดขึ้นหลังจากเสร็จสิ้นแล้วความเสียหายจะรุนแรงมากขึ้นไปอีก ความคิดเห็นต่อมา ในความเป็นจริงอาจเป็นไปได้ว่ามีเพียงอาคารที่กำลังก่อสร้างนี้เท่านั้นที่พังทลายแต่ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าอาคารจำนวนมากรวมถึงอาคารที่สร้างเสร็จแล้วก็ถูกสร้างขึ้นโดยใช้วิธีการก่อสร้างแบบเดียวกันกับอาคารนี้ นั่นหมายความว่าความเป็นจริงก็คือในอนาคตแม้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวขนาดนี้หรือเล็กกว่านี้ก็ตาม ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดการพังทลายอยู่ทั่วไป เป็นเรื่องจริงที่บริษัทจีนดำเนินการอย่างรวดเร็วและประหยัดแต่พวกเขาคงไม่ได้คำนึงถึงการแยกตัวจากแผ่นดินไหว ดังนั้นคำถามคือรัฐบาลไทยจะทำอย่างไรกับอาคารที่มีความเสี่ยงในอนาคตพูดตรงๆว่าทุกคนรู้ดีว่าการก่อสร้างอาคารโดยใช้พื้นและเสาคอนกรีตที่สกปรกทรุดโทรมและพยายามปกปิดด้วยปูนนั้นจะเป็นอันตรายหากเกิดแผ่นดินไหว ความคิดเห็นต่อมา หากสร้างเสร็จถึงขนาดนั้นรากฐานและเสาหลักก็คงจะอยู่ในสภาพดีนี่คงจะเป็นการฉ้อโกงโดยสิ้นเชิง ถ้าเกิดขึ้นหลังจากเสร็จสิ้นแล้วคงจะตลกมาก การปล่อยให้บริษัทจีนทำแบบนั้นมันน่ากลัวจริงๆ ความคิดเห็นต่อมา มันดูเปราะบางเกินไปจึงดูเหมือนไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทนต่อแผ่นดินไหวตั้งแต่แรกเริ่ม มันช่างเร็วอย่างน่าประหลาดใจที่ทำให้เสร็จได้ ความคิดเห็นต่อมา แผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่ประเทศเมียนมาและทำให้อาคารต่างๆในประเทศไทยพังทลายถึงจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านแต่ก็อยู่ไกลกันมากเลยสงสัยว่าที่ไทยแผ่นดินไหวจะหนักขนาดไหน ความคิดเห็นต่อมา อาจเป็นเรื่องที่คาดการได้เมื่อพิจารณาจากคุณภาพของผลิตภัณฑ์โดยรถไฟความเร็วสูงตกรางและสะพานถล่ม การปลอดจีนนั้นดีที่สุดไม่เพียงแต่สำหรับผลิตภัณฑ์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการท่องเที่ยวขาเข้าด้วย ความคิดเห็นต่อมา ไม่เพียงแต่จะไม่สามารถแยกตัวจากแผ่นดินไหวหรือทนทานต่อแผ่นดินไหวได้เท่านั้นแต่แม้แต่การคำนวณโครงสร้างก็ยังน่าสงสัย ดังนั้นจึงไม่มีประเด็นในการพูดคุยถึงเรื่องนี้การผสมคอนกรีตยังควบคุมได้ไม่ดีนัก ความคิดเห็นต่อมา ผมถึงกับตะลึงเมื่อเห็นอาคารต่างๆที่กำลังก่อสร้างในประเทศไทยแม้ว่าจะเป็นอาคารที่ค่อนข้างสูงแต่ก็ไม่ใช่โครงสร้างโครงเหล็กแต่เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กฉันอดไม่ได้ที่จะสั่นกลัว ความคิดเห็นต่อมา ฉันหวังว่าเว็บไซต์เลือกโรงแรมจะมีรายชื่อผู้สร้างพร้อมกับขนาดและราคาด้วย ความคิดเห็นต่อมา แผ่นดินไหวเมียนมาอาคารไทยถล่มสร้างโดยรัฐวิสาหกิจจีนและอื่นๆฉันคิดแบบนั้นนะนั่นก็เข้าใจได้ ความคิดเห็นต่อมา ไม่สั่นเลยล้มลงได้นิ่มนวลฉันดีใจที่มันไม่เสร็จสมบูรณ์หากมีคนอยู่ข้างในก็ยังคงมีคนตาย ความคิดเห็นต่อมา นี่เป็นอุบัติเหตุที่ไม่เคยเกิดขึ้นในญี่ปุ่นประเทศไทยก็ไม่ได้มีการคัดเลือกบริษัทที่จะจ้างมากนัก ความคิดเห็นต่อมา ผมไม่ทราบว่าเป็นประเทศไทยหรือจีนแต่เมื่อเทียบกับมาตรฐานของญี่ปุ่นแล้วถือว่าเป็นการก่อสร้างที่ละหลวมหรืออาจถึงขั้นผิดกฎหมายก็ได้ ความคิดเห็นต่อมา หากโครงสร้างหลักสร้างขึ้นจริงการพังทลายครั้งนี้ช่างน่าตกใจ ความคิดเห็นต่อมา มันเปราะบางเกินไป ความคิดเห็นต่อมา มันพังทลายลงมาอย่างหนักจนดูราวกับว่าถูกพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์3มิติ ตามที่คาดไว้มันผลิตในประเทศจีนถ้าเป็นโครงสร้างดีแม้จะพังก็คงไม่พัง ความคิดเห็นต่อมา คุณภาพของบริษัทหรือบุคคลระดับชาติก็เป็นเช่นนี้ไม่ว่าพวกเขาจะขโมยหรือคัดลอกเทคโนโลยีไปมากแค่ไหนก็ตามเมื่อมาถึงการรับประกันชีวิตมนุษย์สถานการณ์ก็ยิ่งย่ำแย่ขึ้นไปอีก ความคิดเห็นต่อมา ฉันคงไม่แปลกใจถ้ามันผลิตโดยบริษัทจีนในอุบัติเหตุที่ผ่านมามีหลายครั้งที่มีการฝังซากรถไว้ใต้ดินเนื่องจากความกังวลเรื่องรูปลักษณ์ ไอ้หนุ่มผู้พูดว่ารถไฟความเร็วสูงที่มีเทคโนโลยีอันเป็นเอกลักษณ์เทคโนโลยีของรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติที่กำลังพัฒนาอยู่ในปัจจุบันยังไม่เพียงพอแต่เทคโนโลยีของจีนนั้นก็ดีเท่านั้น คุณขโมยของมากมายแต่คุณไม่ทำอย่างถูกต้อง ความคิดเห็นต่อมา สื่อจีนรายงานว่าโครงการดังกล่าวดำเนินการโดยรัฐวิสาหกิจจีนโพสต์เกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารดูเหมือนจะถูกลบออกจากบัญชีโซเชียลมีเดียของบริษัทแล้ว ความคิดเห็นต่อมา ในทางหนึ่งมันเป็นเรื่องดีที่มันพังลงไปแล้วถ้าฉันอาศัยอยู่ที่นั่นหรือมีสำนักงานอยู่ที่นั่นเรื่องเลวร้ายคงเกิดขึ้นแน่ ความคิดเห็นต่อมา เมื่อใดก็ตามที่มีรายงานประเภทนี้ออกมาพวกฝ่ายซ้ายที่สนับสนุนจีนก็จะออกมาโวยวายว่ามันเป็นเรื่องโกหกเสมอแต่คราวนี้สื่อจีนรายงานมาดังนั้นจึงไม่มีทางปกปิดได้ ความคิดเห็นต่อมา มันก็เป็นบริษัทจีนนี่เนอะฉันไม่คิดว่าเหล็กเส้นจะถูกวางตามพิมพ์เขียวด้วยซ้ำ ความคิดเห็นต่อมา ความเร็วในการก่อสร้างและความเร็วในการทำลายหลักฐานของพวกเขาถือว่าดีที่สุดในโลกคุณภาพจีนระดับโลก ความคิดเห็นต่อมา คนจีนไม่สามารถทำอะไรให้ดีได้เลยเต็มไปด้วยการตัดมุมพวกเขาเป็นชาติที่บูชาเงิน ความคิดเห็นเหล่านี้แสดงถึงความกังวลและความไม่ไว้วางใจในคุณภาพของการก่อสร้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นโครงการที่ดำเนินการโดยบริษัทจีนหลายความเห็นสะท้อนถึงความกลัวเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัยของอาคารรวมถึงความไม่พอใจต่อการจัดการโครงการก่อสร้างในไทยที่อาจไม่ได้เลือกผู้รับเหมาอย่างรอบคอบ ความคิดเห็นส่วนใหญ่มีโทนที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงซึ่งบางครั้งอาจมีอคติหรือการเหมารวมเกี่ยวกับบริษัทหรือประเทศหนึ่งๆ